อีกทีครับน้องๆที่ติดในรอบที่ 1 ถ้าต้องการจะเอาอย่าลืมไปยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 6 ที่ 7 กุมภานี้ ถ้าน้องๆไม่เอาเลือกไม่ใช้สิทธิ์หรือไม่ต้องเข้าไปทำอะไรในระบบเลยครับส่วนน้องๆที่เผลอมือลั่นใจบางอะไร แล้วแต่จะไปรอบ 2 อย่าลืมไปสละสิทธิ์ในวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับฝากเอาไว้ เพราะว่าทุกปีนะครับจะมีน้องๆที่บริหารจัดการสิทธิ์ผิดพลาดไม่เป็นทำให้ชีวิตพังกันเลยทีเดียว สรุปสิ่งที่ต้องรู้ในการบริหารจัดการสิทธิ์ TCAS67 สวัสดีครับ พี่แฮนด์อนุโซนนะครับน้องๆครับ วันนี้พี่แฮนจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการสิทธิ์ในระบบ TCAS67 สิ่งที่น้องต้องรู้นะครับมีอะไรบ้าง วันนี้พี่แฮนจะมาเคลียร์ให้ชัดนะครับ เพราะว่าในการบริหารจัดการสิทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในระบบ TCAS เพราะว่าใน TCAS เนี่ยนะครับผอ.กำหนดเลยว่าให้ทุกคนนะครับมีเพียง 1 คน 1 สิทธิ์นะครับจัดการสิทธิ์โดยการบริหารจัดการสิทธิ์นี่แหละ อย่างแรกเลยที่น้องต้องรู้ก็คือความหมายของแต่ละคำนะครับหนึ่งก็คือคำว่าบริหารจัดการสิทธิ์ บริหารจัดการสิทธิ์ก็คือระบบในการจัดการสิทธิ์ของระบบ TCAS นั่นเอง ประกอบด้วยอะไรบ้าง 1นะครับการยืนยันสิทธิ์ 2 การไม่ใช้สิทธิ์ 3 การสละสิทธิ์และ 4 คือการคืนสิทธิ์1คือการยืนยันสิทธิ์นะครับการยืนยันสิทธิ์คืออะไรคือการที่น้องติดนะครับในมหาวิทยาลัยที่น้องไปสมัครในแต่ละรอบแล้วน้องเข้าไปจัดการสิทธิ์โดยการเลือกยืนยันสิทธิ์ การยืนยันสิทธิ์เท่ากับการมีที่เรียนเนาะนะครับถ้าเกิดน้องจะเอาน้องจะเรียนน้องต้องยืนยันสิทธิ์เท่านั้นนะครับ อย่าทำอย่างอื่นนะครับสองก็คือการที่น้องเข้าไปในระบบแล้วก็เลือกไม่ใช้สิทธิ์หรือน้องๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยติดแล้วปล่อยวาง นะครับไม่ต้องเข้าในระบบไม่ต้องเปิดคอมเลยก็ได้ การไม่ใช้สิทธิ์เท่ากับการที่น้องนะครับยังไม่ใช้สิทธิ์ในการยืนยันสิทธิ์ในระบบ TCAS ไม่ใช่การสละสิทธิ์เนาะสามคือการสละสิทธิ์คือการที่น้องนะครับ เคยใช้สิทธิ์ยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว แล้วทำการสละสิทธิ์ก็คือการติดแล้วยืนยันแล้วปุ๊บแล้วอยากไปต่อในรอบถัดไปน้องๆต้องเข้าระบบไปนะครับสละสิทธิ์โดยการสละสิทธิ์นะครับน้องๆสามารถสละสิทธิ์ได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นในระบบเท่ากับว่าน้องๆที่เคยยืนยันสิทธิ์แล้ว สามารถใช้สิทธิ์ในการสละสิทธิ์ได้เพียงแค่1ครั้ง มีสิทธิ์เปลี่ยนใจไปต่อได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ก็พิเศษใส่ไข่นิดนึงครับน้องที่ติดคณะแพทย์ทันตะหรือเภสัชนะครับในสถาบันของรัฐบาล น้องจะไม่สามารถสละสิทธิ์แล้วไปสมัครต่อในคณะเดิมที่เคยติดได้ของรัฐ เช่น น้องๆที่เคยติดแพทย์ของรัฐสละสิทธิ์เพื่อไปสมัครแพทย์ที่อื่นของรัฐใหม่ไม่ได้น้องๆที่เคยติดทันตะของรัฐไม่สามารถสละสิทธิ์เพื่อไปสมัครทันตะของรัฐได้น้องๆที่เคยติดเภสัชของรัฐจะไม่สามารถสละสิทธิ์เพื่อไปสมัครเภสัชของรัฐได้ แต่น้องๆที่สมัครเคยติดนะครับแล้วยืนยันสิทธิ์สมมติติดแพทย์เนาะเคยยืนยันไปแล้ว สละเพื่อเปลี่ยนสาขาไปสมัครทันตะหรือเภสัชเนี่ยทำได้เช่นเดียวกันครับน้องที่เคยติดทันตะแล้วสละเนี่ยนะครับก็สามารถไปสมัครแพทย์หรือว่าเภสัชของรัฐบาลได้นี่คือความพิเศษนิดนึงของการสละสิทธิ์ 4ก็คือการคืนสิทธิ์นะครับการคืนสิทธิ์คือการที่น้องเคยยืนยันสิทธิ์แล้ว แล้วก็เคยสละสิทธิ์ปุ๊บระบบนะครับจะทำการคืนสิทธิ์ไปให้น้องคืนสิทธิ์คืออะไรนะครับก็คือการคืนสิทธิ์ให้น้องสามารถสมัครในรอบถัดไปได้เช่นเดียวกันนะครับการคืนสิทธิ์เนี่ยจะเหมือนการสละสิทธิ์ก็คือน้องๆจะมีสิทธิ์ในการคืนสิทธิ์ได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นเพราะว่าน้องๆสามารถสละสิทธิ์ได้เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนี่ก็คือความหมายนะครับของแต่ละคำครับที่น้องควรจะรู้ในการบริหารจัดการสิทธิ์ต่อมานะครับก็คือสิ่งน้องควรจะรู้คือเรื่องของวันและเวลาในการจัดการสิทธิ์ในแต่ละรอบนะครับว่าเอ๊ะนะครับแต่ละรอบเนี่ยมันมีวันและเวลาอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเลยครับรอบที่1ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการยืนยันสิทธิ์ในรอบที่1น้องๆต้องเข้าไปทำการยืนยันสิทธิ์ในวันที่6ที่7กุมภาพันธ์67นี้ อย่าลืมเนาะอย่าลืมนะครับบางคนนะครับชอบพลาดนะครับพลาดเพราะอะไรบางคนคิดว่าเมื่อติดไปแล้วนะครับประกาศผลแล้วเมื่อมหาลัยประกาศผลเนี่ยแล้วก็มีการเรียกเราไปนะครับไปยืนยันสิทธิ์โดยตรงกับมหาลัยบางคนคิดว่าอ๋อตัวเองมีที่เรียนแล้วอย่าพึ่งนะครับบางคนตกม้าตายเนี่ยเยอะแล้วถ้ามหาลัยที่น้องๆติดแล้วนะครับเขาเข้าร่วมระบบ TCAS น้องๆต้องมายืนยันสิทธิ์ในวันที่6ที่7กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับถ้าน้องติดแล้วไม่ยืนยันสิทธิ์วันที่6ที่7กุมภาพันธ์เนี่ยเท่ากับน้องจะไม่มีที่เรียนเนาะต่อมาครับในการสละสิทธิ์ในรอบที่1เนี่ยจะมีขึ้นนะครับในวันที่8กุมภาพันธ์67ในวันนี้ก็คือสำหรับน้องๆที่อาจจะมือลั่นใจบางเผลอไปแล้วเปลี่ยนใจอย่างรวดเร็วก็คือเคยกดยืนยันสิทธิ์ไปแล้วในวันที่6ที่7กุมภาพันธ์เนี่ยแล้วน้องเปลี่ยนใจอยากไปต่อนะครับในรอบที่2น้องๆต้องมาสละสิทธิ์ในวันนี้ก็คือวันที่8กุมภาพันธ์67ต่อมานะครับในรอบที่2การยืนยันสิทธิ์จะมีนะครับในวันที่2ที่3พฤษภาคม67ก็คือน้องๆที่ติดในรอบที่2โควต้าน้องๆต้องการจะมีที่เรียนน้องๆต้องเข้าไปทำการยืนยันสิทธิ์ในวันที่2ที่3พฤษภาคม67ย้ำอีกทีแน่นอนว่าน้องๆที่มีสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์นะครับในรอบที่2ก็คือน้องๆที่ไม่เคยยืนยันสิทธิ์มาก่อนหรือไม่เคยติดมาก่อนในรอบที่1ไม่งงเนาะกับน้องๆที่เคยติดในรอบ1และสละไปแล้วเมื่อวันที่8กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาออกมาก็คือน้องๆนะครับที่ต้องการสละสิทธิ์ในรอบที่2นะครับจะมีการสละสิทธิ์ในวันที่4พฤษภาคม67แน่นอนว่าคนที่สละสิทธิ์ในรอบนี้ก็คือคนที่อยากจะไปต่อใน Admission หรือว่าในรอบที่3นั่นเองต่อมานะครับในรอบที่3รอบนี้จะมีความพิเศษอยู่นิดนึงก็คือในรอบนี้นะครับจะมีการประกาศผลทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน รอบแรกนะครับจะประกาศผลในวันที่ 20 พฤษภาคม ส่วนน้องๆนะครับที่ติดนะครับในการประกาศผลครั้งที่ 2 ในวันที่ 25 พฤษภาคม รอบนี้นะครับจะไม่มีการยืนยันสิทธิ์เนาะนะครับเพราะว่าในการที่น้องๆเลือกหรือขอประมวลผลครั้งที่2เนี่ยเท่ากับน้องๆยื่นความจำนงในการยืนยันสิทธิ์ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 20 21 พฤษภาคม เท่ากับน้องๆที่ติดในรอบที่ 2 ซึ่งประกาศในวันที่ 15 พฤษภาคมเท่ากับการที่น้องๆได้ยืนยันสิทธิ์โดยอัตโนมัติแล้วเป็นการ auto clearing house ในรอบนี้นะครับที่จริงมันจะมี detail ตามมาด้วย ส่วนสุดท้ายก็คือน้องๆที่ต้องการสละสิทธิ์ในรอบที่ 3 น้องๆสามารถทำได้นะครับในวันที่ 26 พฤษภาคม เฉพาะดอกจันอีกล้านตัวนะครับก็คือเฉพาะน้องๆที่ติดในรอบที่ 3 แล้วยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 20 21 พฤษภาคมเท่านั้น น้องๆที่เคยติดในรอบ 1 รอบ 2 ถึงแม้จะยังไม่เคยสละสิทธิ์ก็ตาม ไม่สามารถมาสละสิทธิ์ในรอบนี้ได้ สุดท้ายครับในรอบที่ 4 หรือว่าใน Direct Admission เนี่ยนะครับก็จะมีการยืนยันสิทธิ์ทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน รอบแรกนะครับในวันที่ 6 ที่ 7 มิถุนายน 67 รอบ 2 ก็คือวันที่ 17 และ 18 มิถุนายน 67 นะครับรอบนี้ process ก็จะคล้ายๆกับรอบ 1 และรอบ 2 ก็คือน้องๆรอประกาศผลจากมหาลัยก่อนปุ๊บติดแล้วปุ๊บน้องๆก็ต้องเข้ามาทำการยืนยันสิทธิ์ในระบบด้วย และแน่นอนย้ำอีกรอบหนึ่งคนที่มีสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์ก็คือคนที่ไม่เคย ยืนยันสิทธิ์มาก่อน หรือเคยสละสิทธิ์ไปแล้วเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น รอบนี้นะครับจะไม่มีการอะไรครับสละสิทธิ์อีกแล้ว เพราะว่าถือว่าเป็นรอบสุดท้ายของระบบ TCAS แล้ว ซึ่งถ้าน้องนะครับจะไม่เอาแน่นอนว่าน้องก็ต้องเลือกเลยครับไม่ใช้สิทธิ์ติดแล้วไม่ใช้สิทธิ์ในรอบที่ 4 สุดท้ายฝากเอาไว้นะครับสำหรับการจัดการสิทธิ์ในระบบ TCAS ก็คือน้องๆควรจะรู้ตัวเอง รู้ใจให้ดีเอาให้แน่เอาให้ชัด ติดแล้วเอาไหมติดไม่เอา เพราะว่าการลังเลหรือว่าการที่เรายึกยักเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับเสียสิทธิ์ไปในการมีที่เรียนเลยย้ำอีกทีครับน้องๆที่ติดในรอบที่ 1 ถ้าต้องการจะเอาอย่าลืมไปยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 6 ที่ 7 กุมภานี้ ถ้าน้องๆไม่เอาเลือกไม่ใช้สิทธิ์หรือไม่ต้องเข้าไปทำอะไรในระบบเลยนะครับส่วนน้องๆที่เผลอมือลั่นใจบางอะไร แล้วแต่จะไปรอบ 2 อย่าลืมไปสละสิทธิ์ในวันที่ 8 พฤษภาคม ฝากเอาไว้เพราะว่าทุกปีนะครับจะมีน้องๆที่บริหารจัดการสิทธิ์ผิดพลาดไม่เป็นทำให้ชีวิตพังกันเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรครับ ถ้าน้องนะไม่ได้ยืนยันสิทธิ์เท่ากับย้ำอีกทีก็คือไม่มีที่เรียนน้องๆสละสิทธิ์ไม่ทันเท่ากับสมัครไปต่อไม่ได้เนาะฉะนั้นนะครับการจัดการสิทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญของเด็ก TCAS จริง ๆ ในทุกปีนะครับน้องๆควรจะศึกษาให้ดีทั้งวันเวลากำหนดการอย่าพลาดนะครับสุดท้ายนะครับน้องๆนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะทุกคนต้องไปศึกษาให้ดีๆ ข้อมูลมีเยอะมากแล้วอย่าทำพลาดรายการพี่แฮนเป็นกำลังใจให้ครับผมสวัสดีครับ